สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Annabelleroom และวันนี้นะคะเราก็มากับกล่องสุ่ม SOLY ใน Collection Fly to the Universe จากแบรนด์ Heatup Monster กล่องสุ่มนี้นะคะก็จะเป็นการเชื่อมตัวเรากับดวงดาวแล้วก็จักรวาลนะคะ ซึ่งกล่องเนี้ยเกี่ยวข้องกับคำว่า MBTI แบบตรงๆเลย เผื่อใครยังไม่รู้ว่า MBTI คืออะไร MBTI นะคะก็คือแบบทดสอบทางบุคลิกภาพ ซึ่งมันก็จะมีคำถามมาถามเราประมาณ เก้าสิบ กว่าถึง หนึ่งร้อย ข้อ แล้วผลที่ได้เนี่ยก็จะออกมาเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ สี่ ตัว เป็นตัวย่อของบุคลิกภาพของเรา ซึ่งมันจะมีบุคลิกภาพถึง สิบหก แบบเลยนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะคะ พิมก็จะแนบลิงก์เอาไว้นะคะ สำหรับกล่องนี้นะคะ เขาก็จะมี MBTI ของตุ๊กตาแต่ละตัวออกมาเลยว่าแบบ MBTI ไหนคู่กับตุ๊กตาตัวไหน เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีตุ๊กตาตัวไหน match กับ MBTI อะไรบ้าง อันนี้ก็จะมี หก กล่องนะคะ ซึ่ง หก กล่องไม่ได้แปลว่ามีกล่องละตัวนะ กล่องนึงเนี่ยเขาจะมี สี่ ตัว ก็คือทั้งหมดเนี่ยมี สิบสี่ ตัวนะคะ บวกกับ Secret ให้ลุ้นอีก สอง ตัว กล่องเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แปลว่าน้องเนี่ยตัวจิ๋วมากๆเลยนะ ถึงอยู่ด้วยกัน สี่ ตัวในกล่องเดียวได้ มาแกะกล่องแรกกัน นี่ ข้างในนะคะน้องก็จะมีเป็น สี่ซองแบบนี้เลย มีการ์ดด้วยอ่ะ สำหรับการ์ดของกล่องนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ออกมาเป็นรายตัวนะคะ ก็จะออกมาเป็นสองชิ้นแบบนี้ เรามาดูตัวแรกของเราดีกว่า เราได้น้องหัวฟ้ามานะคะ น้องก็จะมีแมวอยู่บนหัวตัวหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Space Cat ที่แปลว่าแมวอวกาศ น้องก็จะสื่อถึงความสงบแล้วก็ความนิ่งสงบ อันนี้เขาก็จะทำนิยามออกมาเป็นคำจำกัดความสั้นๆนะคะ เราก็เลยจะไปต่อตัวต่อไปกันได้เลย สำหรับตัวนี้นะคะมีปีกด้วย ตัวนี้จะชื่อว่า Spaceship หรือว่ายานอวกาศ เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญแล้วก็ความคิดริเริ่ม ตัวนี้ก็จะนั่งอยู่แบบนี้ มาต่อตัวต่อไป ชึบ อู้ เป็นเหมือนพระอาทิตย์เลย อันนี้คืออะไร น้องไม่ใช่ดวงอาทิตย์นะ ตัวนี้ก็คือวีนัส เป็นสัญลักษณ์ของความรักแล้วก็ความงดงาม จับยากนิดนึง น้องตัวจิ๋วมาก มาถึงตัวสุดท้ายของกล่องนี้นะคะ มาดูกันว่าคืออะไร นี่ อุ้ยตาเป็นรูปหัวใจด้วย ตัวนี้ชื่อว่าจูปิเตอร์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งแล้วก็พลัง กล่องต่อมานะคะ อุ้ยตัวนี้เก๋นะ ตัวนี้มาเป็นเหมือนแบบน้ำใสๆเลยอะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะชื่อว่าเนปจูน เป็นการสะท้อนตัวตนแล้วก็เป็นการเติมเต็ม <laughs> มืออาจจะสั่นนิดนึงสั่นแบบกึกกึกกึก เพราะว่าน้องตัวเล็กมากเลย น้องจับยาก ตัวต่อไป อ๋อ นึกว่าเหมือนกัน ตอนแรกตกใจหมดเลย เขาไม่ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเข้มกว่า ตัวนี้ชื่อว่า Mercury หรือว่าดาวพุธ เป็นสัญลักษณ์ของความอดทนแล้วก็ความเอื้อเฟื้อ ถ้าเรามองตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันโปร่งแสง นี่ จึ๊บ อุ๊ย สีชมพู น่ารักมากอะทุกคน เหมือนเยลลี่เลย ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าเนบิวล่า เป็นสัญลักษณ์ของความปรารถนาแล้วก็ความสงบ ตัวเขาก็จะเป็นแบบ เหมือนเยลลี่อะ แอบสังเกตเห็น detail ตรงตานะคะ ถ้าเรามองเฉยๆเนี่ยมันก็จะเป็นสีเนื้อใช่ไหม แต่ถ้าเราพลิกให้มันสะท้อนแสงนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นประกายแบบเหลือบๆม่วงกากเพชรนะคะ นี่ ถูกใจมากตัวนี้ มาดูตัวต่อไป ตัวนี้น่ารักบ้องแบ๊วเหมือนแกะเลย แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่แกะนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Super Earth เป็นสัญลักษณ์ของความสะอาดแล้วก็ธรรมชาติ ด้านหลังนะคะ เขาจะมีความไล่สีมาสีฟ้าไปสีชมพูนะคะ ตอนนี้เราก็ยังขาดสีม่วงสีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเมื่อไหร่น้องจะออกมา ล้วงออกมาให้หมดทุกสิ่ง ซองแรกของกล่องนี้นะคะมา ปึ๊บ อุ้ย สี สีแดง เฮ้ยน่ารักอะ เธอมันไม่ธรรมดาเลย นี่น้องเสื้อลายจุดน่ารักมากเลย ตรงเนี้ยแบบ น่ากินอะบอกเลย มันเหมือนแบบลูกอมหมากฝรั่งจริงๆอะ อันนี้เป็นลูกโป่งนะคะ ดูดิ น่ารักมาก ตัวนี้ก็ชื่อว่า Astronaut นะคะ แปลว่านักบินอวกาศ สื่อถึงความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ความเชื่อมั่น ดีมาก ตัวนี้ ขยับได้ด้วย ได้แฝดสองเฉย
ถ้ามีตัวซ้ำก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่า character ทั้งหมดเนี่ยมี สิบสี่ ตัว แต่ว่าถ้ายกเซตเราจะได้ ยี่สิบหก ตัว เพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อยกเซตเนี่ยต้องมีตัวซ้ำแน่นอน
อ่ะ อุ้ย น่ารัก ตัวนี้นะคะ เขามากับพระจันทร์ก็ตามลักษณะที่เห็นเลย เขาชื่อว่ามูน หน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นแบบร้ายๆ แบบ devil นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลย เพราะว่าตัวนี้นะคะ สื่อถึงความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ความดีงามด้วยซ้ำ <laughs> ต้องใช้คำว่าความดีงามด้วยซ้ำ ชิ้นต่อมานะคะ อุ๊ย เอ้า ซ้ำอีกแล้ว ยินดีต้อนรับแฝดคู่ใหม่ของเรา กล่องที่สี่
อันนี้พิมพ์จะไม่ได้โชว์การ์ดนะคะ เพราะว่าการ์ดของทุกกล่องเหมือนกันเนาะ สีอะไรเอ่ย สีเขียว สีเขียวมาแล้ว และสิ่งที่เป็นสีเขียวนั้นก็คือออโรรานั่นเอง ตัวนี้นะคะก็จะมีตาสองสีเลยนะ แล้วก็จะมีขนตาแค่ข้างเดียวด้วยนะ ตัวนี้จะสื่อถึงความสว่างสดใสนะคะ แล้วก็ความโรแมนติก เสื้อของเขาก็จะออกมาเป็นสีแบบตะกั่วนะคะ ไม่ใช่สีดำนะ แล้วก็หางก็จะมีความเป็นแบบเหมือนแบบต่างดาวอวกาศนิดนึงเป็นกลมๆ เหมือนแมวเหมียวตัวน้อยเลย เริ่มมันละ เริ่มแกะมันคือมีหลายตัวน่ารัก เอ้า อันนี้ ซ้ำอีกแล้วนะคะ คู่แฝดคู่ที่สามของเรา นี่ อู้แฝดสี่ได้เป็นน้องเนปจูนอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดู ซองนี้จะเป็นอะไรเอ่ย อุ๊ย อันนี้ไม่ซ้ำ ตัวนี้ก็คือคอเมตนะคะ หรือว่าดาวหางเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งแล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจ ตรงนี้ก็จะเป็นใสๆนะคะ แล้วก็ตรงตัวเนี่ยก็จะเป็นแบบนิ่มๆบีบได้ด้วย <laughs> ด้านหลังเป็นแบบนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงกล่องที่ห้ากันแล้วนะคะ สีม่วง อุ้ย เหมือนผีเลย อันนี้ตัวอะไร ปรากฏว่าเป็นผีจริงๆด้วย ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Space Ghost หรือว่าผีในอวกาศ จะสื่อถึงการยอมรับความท้าทายนะคะ แล้วก็ความเป็นอิสระ ตรงลำตัวนะคะ ก็จะมีการไล่สีนะ จาก อ่อนแล้วก็ลงมาเป็นเข้มๆ ต่อมานะคะ เราก็ได้แฝดคู่ที่ห้าของเรา เป็นแฝดพระจันทร์ อ่ะ ไปอยู่ด้วยกันเลย อยากได้แฝดตัวสีแดงบ้างอ่ะ มันต้องน่ารักแน่เลย ถ้าเกิดว่ามันอยู่ด้วยกันสองตัว ตัวนี้ อู้ ซ้ำอีกแล้วนะคะ แฝดคู่ที่หกของเรานะคะ คู่กับตัวนี้นะคะ ดูสิอันนี้อะไร อุ้ย เพิ่งพูดไปหยกๆได้จริงด้วย น่ารักมากเลย ดีใจน้องมีคู่แล้ว ว้าย น่ารัก พิมยังได้ตัวไม่ครบเลยอ่ะทุกคน คือมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีชมพูเหมือนกัน ซึ่งเราอยากได้สีชมพู อะไรอะ เราต้องแกะสามตัวสุดท้ายแบบสู้ตายนะคะ เพราะว่าฝนกำลังจะตก แล้วคือเดี๋ยวเสียงฝนมันก็จะเข้ามาในคลิป อ่ะ อันนี้ก็เป็นแฝดกับเจ้าตัวนี้ ต่อเลย ว้าย คือได้ยินเสียงฝนมาแล้วอะ อันนี้ก็เป็นแฝดกับเจ้าตัวนี้ <laughs> ซองสุดท้าย อุ๊ย ได้แล้ว อันนี้แหละที่รอคอย โหมันมีโบไง แล้วมันมีโบสีชมพูไง และชื่อของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ชื่อว่า Pink Planet ดาวเคราะห์สีชมพู ตัวนี้นะคะสื่อถึงความสนุกสนานแล้วก็ความสุข อันนี้ก็จะใส่เสื้อแบบว่าสีครีมครีมเทาๆนะคะ แต่ใดๆคือโบนี่น่ารักมาก ถ่ายเสร็จปุ๊บฝนตกปั๊บเลยอะทุกคนได้ยินเสียงฝนไหม คือดีใจมาก ถ่ายเสร็จพอดีเลย ดีนะที่รีบแกะแบบ speed
และใครที่อยากได้กองทัพอวกาศจิ๋วแก๊งนี้ไปไว้ที่บ้าน ตอนนี้ก็สั่งซื้อได้แล้วใน Shopee พิมพ์ว่า heyone official store dot th หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้วิดีโอได้เลย ไว้เจอกันใหม่กับของเล่นกล่องต่อไป ดุยดุย